สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องผมอยากให้พี่น้องได้เห็นอ่า วิธีการปลูกผักกาดขาวปีในญี่ปุ่นนะครับ คือแบบ คือความระเบียบแล้วก็ความสะอาด ในการปลูกนะครับ ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นเนาะนี่ เกษตรกรในญี่ปุ่นนะ วันนี้ก็มีโอกาสที่อ่าได้มาเที่ยวแถวบ้านนอกนะครับ เดี๋ยวผมให้พี่น้องดูกล้องหลังเนาะ นี่พี่น้องพี่น้องดูสิ คือเขาปลูกแบบสะอาดมากพี่น้องดู ปลูกเป็นแถวเป็นแถวนะ ระหว่าง ก้ากับอีกก้าหนึ่งนะครับความห่างจะอยู่ประมาณสามสิบเซนนะครับ แล้วก็ร่องนี้ก็จะอยู่ประมาณสี่สิบห้า สองร้อย สองร้อย สี่ร้อย อืม สี่ร้อยห้า ประมาณสี่ร้อยเนาะความความกว้างระหว่างร่องเนี่ยจะอยู่ประมาณสี่ร้อย แล้วก็ระหว่างต้นเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามร้อยนะครับประมาณสามร้อย คือสามสิบเซนนี่แหละ ส่วนร่องนี้ก็ประมาณจะอยู่ประมาณสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบเนาะ นี่ <coughs> คือเขายกร่องขึ้นมานะครับเพราะเวลา จะเก็บไอการจับวัชพืชนะเขาจะใช้เครื่องเข้าไปในในร่องนี้ได้เนาะ มันจะมีเครื่องไซส์บินิกนะครับที่จะสามารถเข้าไปในร่องนี้ได้คือกระจับวัชพืชเนาะ แล้วอีกอย่างเขาก็ป้องกันไม่ให้แบบเวลาฝนตกเยอะๆเนี่ย ไม่ให้น้ำมันขันเยอะเนาะ ขันมาเยอะ พอ อีก <coughs> อย่างก็คือแบบเวลาพืชพืชมันพืชมันโตแล้วใช่ไหม ก็สามารถแบบ ป้องกันโรคไอ้โรคเน่าเนี่ยครับที่ว่า มีความชื้นที่สะสมเยอะเกินไปสวยมากพี่น้องดูที่เขาปลูกนี่ อืมดูแลก็น่าจะง่ายพ่นยาก็น่าจะง่ายนะเนี่ย เป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องเนาะ เอาร่องขึ้นทุกอย่างไอ้เนี่ยที่เขาทำแบบพี่น้องเขาไม่ได้ใช้คนขุดเอานะเขาใช้เครื่องจักรท่านนั้นเลยนะเนี่ยในเครื่องจักรยกร่องนะครับ นี่อืมสวยมาก รอบๆโอ้เป็นแถวเป็นแถวเลยอะดู ดูเหมือนว่าอาจจะใช้พื้นที่เปลือนนะถ้าเราดูในผิวเผินๆนะ แต่พี่น้องถ้าเรามาเทียบในเรื่องของคุณภาพนะครับคือคุณภาพเขาจะดีกว่า น้ำหนักจะได้เยอะกว่าการที่เรามาปลูกถี่เน้นที่ปริมาณของต้นนะครับแต่เนี่ยเราไม่เน้นไม่ได้เน้นที่ปริมาณของต้นนะอันนี้เราเน้นที่คุณภาพของผลผลิตเวลาเก็บเกี่ยวนะครับน้ำหนักมันจะได้ จะได้ หัวต่อหัวเนี่ยน้ำหนักเฉลี่ยมันจะเท่ากันหมดเลยพี่น้อง หัวมันจะใหญ่แบบสม่ำเสมอและการดูแลการจัดการอะไรก็ จะง่ายนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าว ข้าวนาที่เขาปลูกไว้เนาะ ข้าวก็น่าจะเป็นไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่านี่สายพันธุ์ข้าวอะไรนะ แต่ว่าข้าวมันจะแบบสม่ำเสมอกันอะ เวลาเกี่ยวเขาก็จะใช้เครื่องจักรเกี่ยวนะ ส่วนบางบางที่เขาก็ใช้ เครื่องจักรนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่ได้ม่งไปทีเดียวนะเขาจะใช้เครื่องจักรที่แบบ ตักตั้งแต่ไอ้โคนต้นนะครับเพื่อที่จะเอาฟางเนี่ยไปใช้ต่อในในฤดู ฤดูไอ้หิมะตกเนาะ เขาจะใช้ฟางข้าวไอ้เนี่ยไปคุมไอ้ ผักกาดขาวอีกทีกะหล่ำอีกทีนะครับฟางเนี่ยไปเก็บไปใช้ต่อนะครับ นี่ บรรยากาศดีแล้วก็สวยมากนะพี่น้อง โอ้เรียนอาหารเลยเลยเนี่ย ต้นข้าวสวยมาก แล้วจะมีฝั่งหนึ่งพี่น้องแล้วฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหอมหอมหัวใหญ่นะ หอมหัวใหญ่เขาก็จัดการได้ดีอ่ะพี่น้อง อืม นี่ฝั่งนี้เป็นหอมหัวใหญ่นะฮะ หอมหัวใหญ่เขาจะใส่เป็นแถวเป็นแถวนี่ระหว่างร่องก็จะอยู่ประมาณ แปดร้อย ประมาณแปดร้อยเนาะแปดสิบเซนเนาะประมาณหนึ่งเกือบหนึ่งเมตรอะประมาณแปดสิบเซนนะครับระหว่างระหว่างร่อง แต่ว่าระหว่างแถวที่ไปเนี่ยแถวแนวตรงๆเนี่ยก็คือจะทีกันเลยนะห่างกันแค่สามนิ้วสามนิ้วเอง สามนิ้วสามนิ้วนะครับระหว่างแถวไปตรงๆเนี่ยแต่ว่าระหว่างร่องต่อร่องเนี่ยร่องต่อร่องเนี่ยจะอยู่ประมาณแปดสิบเซนนะครับ อืม เขาไม่มีระบบน้ำสปริงเกอร์อะไรไม่มีเนี่ยพี่น้องเขาใช้ฤดู ฤดูฝนเป็นหลักนะครับใช้น้ำ จากฝนฟ้าอากาศเป็นหลักเนาะญี่ปุ่นมันเก็บความชื้นได้ดีเนาะดินนะ ดินก็ไม่ใช่จะเหมือนดินบ้านเราด้วยนะดินมันเหมือนแบบ ทรายอมผิวอ่าทรายอมดำยังไงไม่รู้ดินดินเขานะ สวยและดีมาก นี่คือเกษตรในญี่ปุ่นเนาะ นี่พี่น้อง เรื่องที่ป้องกัน ไอ้การจากวัชพืชที่แบบไม่ให้ อ่าสิ่งเปื้อนเรื่องของสารเคมีนะเขาจะใช้ผ้าคลุมเอาเนาะบางคนนี่ ใช้ผ้าคลุมอย่างนี้เอา ผ้าคลุมนี่ก็จะอยู่ นานนะครับขึ้นอยู่กับ ไออายุการใช้งานของเขาจะมีประมาณหนึ่งปีสองปีหกเดือนอะไรประมาณนี้จะแล้วราคามันก็จะแตกต่างกันไปเนาะ นี่ หญ้าก็จะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเพราะว่าไม่โดน ไออะไรเขาเรียกว่าหญ้าไม่ได้โดนอากาศหายใจเนาะไม่โดนแสงแดดมันก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะงอกขึ้นมาได้ อันนี้คือป้องกันไม่ให้หญ้าขึ้นมาแบบ เปื้อนเปื้อนยานะพี่น้อง ก็จะใช้ผ้าคลุมอีกรอบๆแปลงนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เขาคลุมไว้ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ป้องกัน ไม่ใช่แค่ว่าป้องกันไอ้หญ้า หญ้าไม่ให้ขึ้นมานะครับคือเขาป้องกันไม่ให้ดินแบบเนี้ย สไลด์ลงมาบนถนนด้วยเนาะ ถ้าเราไม่มีผ้าคลุมแบบนี้พี่น้องมันจะเวลาฝนตกหนักๆเนี้ยดินมันจะสไลด์ลงมาที่ถนนนะครับ เขาไม่อยากให้พวกปุ๋ยเคมีหรือว่าคุณภาพของดินเนี่ย ไหลไปกับไอ้ถนนเนาะเขาก็จะเก็บไว้เพื่อรักษาหน้าดินด้วยเนาะ นี่ คือได้ได้ได้ผลประโยชน์หลายต่อพี่น้อง ป้องกันยากด้วยป้องกันดินพังทลายด้วย แล้วก็ยังเก็บรักษาในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องสารอาหารหรือปุ๋ยอะไรต่างๆเนี่ยเนาะเพื่อที่ไม่ให้ไหลออกไปจากในพื้นที่ข้างนอกที่แบบเราไม่ได้ใช้งานเนาะคือให้อยู่ในพื้นที่บริเวณของเราเนี่ย บรรยากาศมีนะพี่น้องเดี๋ยวให้ดูกล้องหลังนี่เห็นไหมนี่คือชีวิตบ้านนอกในญี่ปุ่นนะพี่น้อง บ้านนอก บ้านนอกก็ไม่เชิญ ในเมืองก็ไม่เชิญนะครับ นี่โห สวยอะน้องพี่น้องสวยคือเขาเขาทำงานแบบเป็นระเบียบทำเกษตรก็เป็นระเบียบ ยากไม่มีเนี่ยสิผมผมอึ้งที่ว่าเขาทำเกษตรแล้วก็แบบไม่ค่อยมียากเนาะยากที่แบบวัชพืชพวกนั้นนะไม่ค่อยมี สะอาดมากเลยอะคือเขาทำยังไง เขาทำงานยังไงแบบ นี่ในต้นข้าวเนี่ยพี่น้อง มีแค่ต้นข้าวอย่างเดียวนะหญ้าไม่มีดูสิ ไม่มีเลยหรือเกลี้ยงเลยสะอาดมากเลยข้าวนาเนี่ย เขาทำยังไงเนาะแบบทำได้ดีมาก